พร้อมกับสามสามเณรทั้งหลาย โยมพ่อโยมแม่ ซึ่งมีท่านนายกมานั่ง ตลอดกาล มาสังเกตว่าลูกเณรทั้งหลายจะรับ พระศาสนาแค่ไหนอย่างไร หลวงพ่อก็นั่งดู พวกเธอทั้งหลาย ถือว่าเป็นลูกตถาคต เป็นผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา โยมแม่ทั้งหลาย โยมญาติทั้งหลายโยมย่าทั้งหลาย ที่มานั่งคอยความเป็นเณรอยู่ ก็ได้บุญ อยากจะได้บุญ บุญคือความดี ที่ลูกเณรทั้งหลายแสดงออก เรามาอยู่อย่างนี้ ยิ่งจะมีบุญมาก สถานที่วิเวก สถานที่สัปปายะ จะเกิดบุญเกิดกุศลจะได้สวดมนต์ไหว้พระ เจริญเมตตาภาวนาทุกวันทุกวัน โยมพ่อโยมแม่อยู่บ้านก็จะดีใจด้วย ทีนี้วันนี้ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ไม่มีใครทำได้ เราทำเราบวชเราเสียสละอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นสามเณร ที่ดี สามเณรที่รักพระศาสนา สามเณรที่รักพระพุทธเจ้า เคารพพระพุทธเจ้า เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้คาถา พนมมือขึ้น ให้จำไว้ให้ดีนะเดี๋ยววัน วันหลังมาจะได้ถาม คาถานี้ เป็นคาถาเศรษฐี ใครอยากจะเป็นเศรษฐี ใครอยากจะเป็นเศรษฐี เศรษฐีคืออะไร
น้องนีหลวงพ่อถามว่าใครอยากเป็นเศรษฐียกมือค่ะ
อืม เอาละ ถ้าอยากเป็นเศรษฐี
อ่ามือลงค่ะ
ฟังนี้ฟังนี้ ถ้าอยากเป็นเศรษฐีให้ตั้งใจ ทำหน้าที่ ปากเป็นเงิน ว่าตามหลวงพ่อ
ปากเป็นเงิน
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 มือเป็นทอง
มือเป็นทอง
สมองเป็นเพชร
สมองเป็นเพชร
สำเร็จได้ทุกอย่าง
สำเร็จได้ทุกอย่าง
ที่พวกเธอทั้งหลายจะได้เป็นเศรษฐีเพราะปาก สวดมนต์ไหว้พระแสดงออกพูดจาปราศัย จะเป็นเงินเป็นทองไหลนองนองมา ปากเป็นเงิน มือเป็นทอง มือนี่ ทำความสะอาดก็เป็นความดีเป็นทองแล้ว ปากเป็นทอง มือเป็นเงิน สมองเป็นเพชร สมองทุกคนก็มีแล้ว นอกจากนั้นต่อไป เราจะได้กรรมฐาน ปิดหูซ้ายขวา ว่าตามหลวงพ่อปิดหูซ้ายขวา
ปิดหูซ้ายขวา
ปิดตาสองข้าง
ปิดตาสองข้าง
ปิดปากเสียบ้าง
ปิดปากเสียบ้าง
เรานั่งสบาย เป็นการนั่งกรรมฐาน ทำ ที่สงบเยือกเย็น จะได้เป็นสามเณรที่น่ารัก สามเณรที่เป็น ดอกกอของพระพุทธเจ้า ยากแค่ไหนอะไรนั้นพ่อแม่ก็ทุ่มเท ยิ่งมีลูกมาบวชเป็นสามเณร นอนก็ไม่หลับ นอนก็ไม่หลับ อยากจะมาใส่บาตรให้ลูกเณร ก็จะได้บุญดึงพ่อดึงแม่ดึงจิตดึงใจ ของพ่อแม่เขามาทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระเจริญเมตตาภาวนาวันนี้ เวลาหลวงพ่อไม่มากนัก จะไปบวช เณรบวชพระอีกที่วัด ก็ขอให้ พนมมือขึ้น
พนมมือครับพนมมือครับ
ขอให้สามเณรและ ผู้ให้ความอุปถัมภ์สนับสนุนท่านนายก ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ให้การสนับสนุนสามเณรตัวเล็กๆแล้วนี่หายากแล้วเณร มีแล้วถ้าพวกเธอไม่ บวชเพราะไม่มีไม่มีสามเณรในวัดเนี้ย จะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดี ศีลสิบข้อที่สมาทานไป เป็นนิสัยเป็นปัจจัย เราบวชมามีปัจจัยที่อาศัยอยู่ สำคัญคือบาตรบาตรที่โอ้หน่อย บาตร ที่อยู่ที่อาศัย ที่อยู่ที่อาศัยญาติโยมก็ทุ่มเท สร้างอาคารให้เราอยู่ เพราะฉะนั้น เราอยู่ด้วยความมีสันติทะเลาะอย่าทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน ขอขอให้ตั้งใจทำหน้าที่ สวดมนต์ไหว้พระเจริญเมตตาภาวนา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลวงพ่อขออนุโมทนา ผู้เป็นบิดาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ บิดามารดาญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย ให้ได้รับอานิสงส์ในการบวชในครั้งนี้ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา ธุ ค่ะในโอกาสนี้ขอกราบรัตนาพระอาจารย์สุริยานาควิโรได้ถวายจตุปัจจัยบูชาธรรมพระอุปัชฌาย์นะคะ